มากันที่สาวๆ ที่มีฝีไม้ลายมือในการเต้นกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยครูสอนเต้นที่เกาหลีนะครับเขาก็ยกให้สี่สาวของวงการไอดอลนี้นะครับเป็นที่สุดแล้วมีใครบ้างไปติดตามกันครับ แบยุนจองครูสอนเต้นสาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ที่แฟนๆ เคป๊อปคุ้นหน้าคุ้นตาเธอดีนะครับในฐานะครูฝึกหรือว่าเทรนเนอร์ในเรียลลิตี้ตระกูล Produce ล่าสุดมาปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ของสถานี เค บี เอส และในรายการเนี่ยเธอถูกขอให้เลือกไอดอลสาวเจเนอเรชันใหม่ ที่ถือว่าเป็นสุดยอดตัวแม่ในการแดนซ์เลยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยแบจุนยองให้ทัศนะก่อนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเธอมองว่าใครๆก็สามารถที่จะเต้นได้ แต่ถ้าตอนนี้ให้เลือกมาแค่ สาม คน เธอขอเพิ่มเป็น สี่ ก่อนที่จะร่ายออกมาว่า สี่ คนนี้ประกอบไปด้วย แชยอนจากวง ไอซ์ วัน ซึงกีจากวง Red Velvet ชองฮาจากวง ไอ โอ ไอ ที่ตอนนี้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว และคนสุดท้ายก็คือลิซ่าจากวง BLACKPINK ครับ
พร้อมกันนี้แบยุนจองพูดถึงความโดดเด่นของแต่ละคนว่าแชยอนก็เป็นเด็กฝึกในค่าย เจ วาย พี Entertainment มาเป็นปี แต่กลับตกรอบไม่ได้เดบิวต์กับวง Twice นะคะ แต่ลีลาแดนซ์ที่สะดุดตาเกินวัยของเธอก็ทำให้ได้เดบิวต์กับวง ไอซ์ วัน จนได้นะคะ หลังลงแข่งในรายการ Produce สี่สิบแปด ค่ะส่วนชองฮานั้นก็เคยเข้าแข่งขันรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรก ทั้งลีลาแดนซ์ที่ทั้งพริ้วไหวและแข็งแกร่งของเธอมาจากการฝึกและก็เรียนเอกแดนซ์โดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีค่ะ ซึ่งผลของการฝึกเต้นต่อเนื่องมาเกือบ สิบ ปี ก็เลยเดบิวต์ให้เธอคือหนึ่งในแดนเซอร์ที่ดีที่สุดของวงการ เคป๊อป ณ เวลานี้ค่ะ
ขณะที่ซึกิลีลาแดนซ์ของเธอโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment จึงไม่น่าแปลกที่เธอจะได้เดบิวต์ในฐานะเมนแดนเซอร์ของวง Red Velvet และถือว่าเป็นหนึ่งในไอดอลสายแดนซ์อันดับต้นๆของค่ายต้นสังกัดด้วยนะครับ มาปิดท้ายกันนะครับที่ลิซ่าสมาชิกชาวไทยของวง BLACKPINK ทางแบยุนจองบอกว่าน่าจะเพราะว่าเต้นมาตั้งแต่สี่ขวบ แถมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเวทีการประกวดความสามารถมาตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกกับข่าวลือที่ว่าเธอคือเด็กฝึกระดับเอเชียที่หาได้ยาก เพราะว่าสามารถเก็บเกรด A จากโปรดิวเซอร์ช่างจับผิดอย่างยางฮยอนซอกมาได้ตลอดนะครับ นับตั้งแต่เป็นเด็กฝึกของค่าย วาย จี Entertainment เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จนกระทั่งได้เดบิวต์กับวง BLACKPINK ในฐานะ Main Dancer Rapper และ Vocalist นะครับ รวมถึงเป็นที่จดจำของแฟนๆทั่วโลกกับโชว์โซโล่แดนซ์ของเธอทั้งบนเวทีคอนเสิร์ตและจากช่อง YouTube ส่วนตัวของเธอเองด้วย แต่ละคนนี่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่ฝึกอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วไม่ใช่ว่ามีอะไรมาได้ง่ายๆ
อืม
คุณต้องผ่านความลำบากก่อนนะคะ
ครับ